ครับผมสวัสดีพี่น้องมาโอ้พี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว โอ้ นี่เลยพี่น้องเลย ครับผมนี่นี่นี่ ปลาอันนี้อันนี้คือคือ ครับผมบัดนี้เฮาสิมาคั่วปลาคอครับต้มปลาสุดยอดครับนี่สดสด
แต่มันสวย
ครับผมสวัสดีครับลุงบ๊อบแดงโกซุปี้ครับพี่น้องมือนี้กับบรรยากาศยามมือแรงครับนะครับ เป็นบรรยากาศยามแรงมือนี้มาเฮ็ดไก่อบปิดครับพี่น้องมาก็พอโตสว่างครับผม
สบายดีครับ
ครับผม
สบายดีครับ
เอานี่คือคืออัน ไก่เฮาที่อบกับปิดพี่น้องที่มีน้ำน้อยนึงนี่คือมักแล้วนะครับพี่น้อง ในการมักแล้วนะครับ เอาสิอบแบบสมัยใหม่พี่น้องบ่ต้องแม่นอบกระเฟียงนี่ครับนี่นะครับในยุคโควิดเฮาต้องเอาตัวรอดครับมาอยู่ทงอยู่ทาพี่น้องเอ้ยนะครับผม กินไก่แล้วจังน้อยไปไต่อึ้งการอึ้งนะครับผม เอาพองุ้มไว้บานนี้เฮา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
อ้าว
ว่ามันสิออกมาเป็นหน้าตาแบบใดรูปร่างแบบใดนะครับ ต้องถิ่มล่อไว้นะครับ อันนี้ เป็นการอบกระปิดสูตรใหม่พี่น้องนะครับผม
เดี๋ยวมาแซ่บๆน้ำกันเด้อครับเด้
ครับผมครับผมเอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมาติดตามมึงครับผมว่ามันสิออกมาเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแบบใดในการอบกระปิดสูตรใหม่เฮานี่
อ
นะครับผม เดี๋ยวมามึงกันครับผม
อันนี้ละมาหมกเทปอมได้ไง
ครับผมพี่น้องนะครับ ผมอันนี้คือเวลาเฮา
ปวนเลยฝันฝันฝันดีสลับฝันค่อยค่อย
ทุ่ม แปดนาทีครับผมเดี๋ยวมามึงอีกต่อไปว่า
ค่อยค่อยดีๆมาส่งใส่เอาตอมเขา นั่นแหละมั้งล่ะ
สิใช้เวลาโดนประเด็นในการอบกระปิดเฮาวันนี้นะครับ
มาหมกใส่ตอมใส่
ผม
หลามก็ปวนมันเลยหลามใส่บังไผ่อ่ะ
นี่ครับอบกระปิดสูตรใหม่พี่น้องของแท้นะครับ ผมเดี๋ยวมามึงกันครับผม
เออหมกใส่ตอมก็ดี
อ่านาทีนะครับ ผมเดี๋ยวมามึงพี่น้องนะครับ ผมพอโตมาเปิดมึงครับ ผม หน้าตายไปเลยโอ้ไก่เคียงครับไก่เคียงแล้วไก่เคียงแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
โอ้คือหอมแท้บัด
เริ่มเหลืองแล้วหอมครับ
หอมหอมหอม้
โอ บาดเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวมาลุ้น
ปวดโพดเด้อจุเนี้ย
เดี๋ยวมาลุ้นมึงกันครับผมเอางูไหมก็พอเอาเดี๋ยวมึงลุ้นไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องนะครับ ผม ที่เป็นหน้าตาแบบใดนะครับ ในการโอกปิกเงามือนี้
ไฟอ่อนมอไฟมันอ่อนก็เอาตั้งขึ้นนี่
แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง
นะครับ ผมเดี๋ยวมาลุ้นเห็ดไฟอ่อนๆครับ
เออไฟมันอ่อนไหมวะ
เห็ดไฟแห้งบ่ได้เด้มันสิใหม่ก่อน
มันถึงไหมก้อนทุก
แม่นไฟอ่อนๆครับเดี๋ยวมาลุ้นเหมือนกันครับพี่น้อง เวลาผ่านไป
อ่ะ
สี่สิบห้านาทีครับสิเป็นแบบใดนะครับ ผม
มามาทดสอบบ้าง
เอามามึงกันครับพี่น้องมันสิ เป็นตะกินหรือเป็นตะทิม
เออ
โอ้เริ่มเหลืองครับพี่น้อง
โอ้
ไก่เคียงไก่เคียงไก่เคียงนะครับไก่เคียงแล้ว
เป็นตาแซ่บแท้เนาะบัดนี้เนาะ
น้อยอีกน้อยนะ
ไก่เคียงแล้วไก่เคียงแล้ว
เดี๋ยว
น้อยนะ
โมนี้ไหม
โอ้ย
โมนี้เริ่มออกสี
นี่แหละสุดยอดแล้วเนี่ย
นี่ก็เริ่ม
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดครับพี่น้องเอาบาดนี้งุ้มไว้จังหน่อยพอเอา
เอาเอาอีกน้อยกันอีกน้อยกัน
ครับผมเดี๋ยวมาลุ้นเดือน
มามาจังน้อยมากินน้ำกันเด้อ
แต่ว่ากินนี่เตะดังท่านผู้ชมพ่อแห้งแล้วครับ อดใจบ่ได้แล้วนะครับผม
น้ำลายเฮียน้ำลายเฮียแล้ว
เอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ครับผมพี่น้องปฏิผ่านมาในเวลาชั่วโมงครึ่งครับผมพี่น้อง
โอ้ต้องหันเตะ ฮะ
เฮาสิมาเปิดเมืองไก่ว่า มันสิเป็นแบบใด
เออ
สิงามหรือบ่งามสิใหม่หรือบ่ใหม่นะครับผม
สุกมันสุกมันสมมาเตะเออ
นะครับผมเอาทีมงานมาทีมงานทีมงาน อบต มามึงผลงานเจ้าของก็ดูมันเป็นยังไง นะครับในการอบไก่มื้อนี้พี่น้องเอาบัดนี้โอ้ย
เออ เอา
ดำปื้อปื้อ
มันสิเป็นยังไงพี่น้องเป็นยังไงรุ่นยังไฮโลอยู่เลยพี่น้องนะ
เออ
ดำปื้อปื้อดำขี้ดิน
โอ้ลิ้นลิ้นลิ้นก่อนลิ้นก่อน
ดำขี้ดิน
เอาพี่น้อง มามึงกันครับ
ด้วยเห็นนะด้วย เฮ้ยเฮ้ยสุกสุกสุกเออสุกเออ
แมง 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 แมง
เอ
โอ้
อ พอดีพอดีพอดี
ยพี่น้อง
มันมันเลี้ยงแล้วมันเลี้ยง
โอ้เหลืองงามเหลืองงามครับเหลืองงาม
พดเดือดเดือดสุก
โอ้นี่นะครับอบกับปิดสูตรไหมพี่น้องไม่ต้องไปใส่เพียงครับ เอาสูตรนี้เลยพี่น้องนะครับผมในการอบกับปิดห้องมันนี่เดี๋ยวเขาจะไปซับมึงกันครับพี่น้อง ทีมงานโจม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 
แต่ว่าน้ำมันมาความเนี่ยน้ำมันมันจะ
แม่งบ้านี่พี่น้อง
แต่ว่าอูลงเลยมันจะตัว นะอูลง
ครับ
อืมย่างหอมย่างหอมครับย่างหอม สูตรเด็ดสูตรเด็ดครับเดี๋ยวซับเดี๋ยวซับเดี๋ยวซับพี่น้อง
อืม
แล้วโอ้กินไหม
ว้าดเป็นแต่แซ่บทั้ง
นะครับ ผลงาน
มันได้กว้างได้กว้าง
นะครับผลงาน
ได้เห็นคนกว้าง เออได้กว้างได้กว้างเออ
ครับผลงาน
เอาไปพี่น้องเอาสิมามึง ในการชิมน้ำจิ้มห้องนะชิมน้ำจิ้มแม่น้ำจิ้มแม่
ผลงานผลงานผลงาน
อืมหอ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 ม หยองได้ละบัด
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรเด็ด ฮ้อนฮ้อน โมหูว่าสิเห็นควันบ่นี่โอ้โอ้
เออ ปื้อ
ย
โอ้ไอ้หวนๆเลยแม่ง
หุยในกล่องยังเห็นน่ะไออะ
อืมพี่น้องครับผม
โอ้
น้ำซุปน้ำ
โอ้ย
เห็นไอวะครับ
ซุปน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุป
เห็นไอวะครับ
เป็นแต่แซ่บทั้ง
ปาดถือกินหวนหวนไทยมันเห็นคนกวางแม่ถอยไปคุณ
นะครับไอ หืมหอมนะครับ
น้ำจิ้มมา
หอม หอมทะลุกล่อง
อืมพี่น้องเลย
หอมทะลุกล่อง ไป
เอามาลองซิมเหมือนกันครับนี่เป็นยังไงชีวิตอยู่ทงอยู่ดาพี่น้อง กินทั้งสี่ละ
ไปไกล
ช่วงโควิด
อ้าวไอ้ตัวมันแต่แม่กดไว้ไม่อีกหรอโอ้ยนี่
โอ้ยคือหอมจัง <laughs> หอมหอม
ผมก็ว่าหอมเลยครับ
แบบยังหอนอยู่เลย
อันนี้คือคือคือเทียแรกครับเทียแรก
หอมทะลุกล่อง
เนี่ยบอกกับจูเนี่ย
เพราะว่าน้ำน้ำมันนั่งมาแล้วน้ำมัน
ครับ
ดังไปแล้วไม่ได้ดิ
เนี่ย
เดี๋ยวฟัง
ถอยถอยออกไปถอยถอย
ยังไม่อีก
อืม
ถอยออกนี้
นี่มีอหย่างช่างไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแค่จะ
อันนี้คือเป็นอันเครื่องเทศครับเครื่องเทศเครื่องเทศข้างใน
พอแค่จะเปลี่ยน
โอ้ไอหวนๆเลยพี่น้องเอ้ย สะดุ้งไปทั้งทุ่ง กินหอมหอดบ้านพี่น้อง
แซ่บสุดยอด
อ่ะอ่ะ
ยังจังยังจัง
แซ่บ
หอนหอนหอน
คุณร้อนอ่ะ อู้
หอนหอนเลยครับโอ้ของแท้ของแท้ของแท้
เอาย่อย่อมาชิมดูย่อ
มันมันคือบ่น้ำกันดู
ดูเนี่ยมาชิมดู อย่าไปใกล้มีด
มันหอนหอนเนี่ย
แยกกันนั่นในนี่มันมันคือเป็นอะไรมันคือเป็นน้ำกันดีโอ้ยลูกหลานเลย ลูกอะไร
แซ่บ
เออ
แซ่บๆเด้อ
ย่อ
มาเลยครับพี่น้องทางสกลทาง
ย่อ เออย่อเตี๋ยเอาย่อเสียมึงด้วย
ไหนก็มาตัวภาคอีสาน
เอาฝานอะไรไว้เลยน่ะยกขึ้นนู่นน่ะ
สูตรไหมครับ
เนี่ย
ไก่อบฟางแต่
สว่างแดนดิน
มาชิมน้ำกันอ่า
บ่ใส่ฟาง
จูเนี่ยอยู่ไสสว่างแดนดินบ่
ใส่ทานแทน
อันนี้ไม่ได้ใส่ครับอันนี้ไม่ได้ใส่
ตะวันเด่นดิน
ไม่
บ้านหยัง
บ้านยังครับบ้านยัง
ดอนกลาง
ตำบล
ตำบลอันบฮู
อ้าวบ้านของมูจังตำบล อำเภอหยังอำเภอหยัง
ตำบลสว่าง
อำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัด
สกลนคร
บุ
เออ้
ยชัดเจนครับพี่น้องชัดเจนชัดเจนครับผม
ก็ว่า นั่นตำบลบ่ฮู้ติ
โอ้เดี๋ยวมาซิมน้ำกัน
เครื่องดับ
หมู่หยัง
ปิดไปกอง
จูเนี่ย
ผมอยู่สว่าง
บ่ต้องปิด
แฮน
เบาล้างมือก่อน
เออล้างมือล้างมือล้างมือแม่บาดนีพี่น้อง
น่องเน้นๆ
ไก่
ขอเนี่ย
เอาน้ำจิ้มมา
อ๋อ
เซเว่เลย
จำนาทีประจำนาที
ไป แซ่บแซ่บ
บอกเพิ่นอยู่บ้านหยัง
แฮนแบบ เห็นอยู่หน้าไกลๆ
ดอนนไซหมู่สิบห้านี่ไหม
นี่นะ
เออเอาเอาแฮนมันก็ได้ ไม่ อ
อยู่บ้านหยังอยู่บ้านหยัง
ืม เป็นไงเป็นไง
แซ่
โอ้ย
เสียบเสียบไปดีเสียบไปเรียน
บ แซ่บอีหลี
เสียบไป เสียบไปลีนี่นี่ครับน้ำจิ้มเอาจำน้ำจิ้มก็นะ
เออ
น้ำจิ้ม
มาจังไหนจะได้มากูสูง่
แม ง
มาพ่อกันจังไหนืว่าผม
อ ม
เฮซาซาสุด
รู้กันน่ะ
ค่อยๆ
บ้านนนกลางหมู่สิบห้า
เออ
บอก
ค่อยๆเฮซาซา เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ผมมาจังไหนผมมา
จิ้ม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 
อย่าข้ามมือลูก
จังไหนจังไหนมาพ่อกันอยู่พี่ว่าท่าน
ซาซา
เชาซีรุด
แซ่บ
ข้าเสียอยู่แกมแต่หัวอย่างเดียว
มามาครับพี่น้องโอ้ยยางเสียบโอกระปิดสูตรใหม่
ว่าว่าท่านได้ยังข้าเสียอยู่
อืมอร่อย
ยางเสียบครับยางเสียบ
นี่ยุบ
เอาให้ให้ เอาบดยังกว่า ผู้ซอยแม่
ไปแว่
ไปอันนี้ก่อน
ไปอันไหน
ล้างมือ
ไปนี่ก่อน
ไปเอาไปล้างมือไปไป
ไปแว่ไปนี่ก่อน
เอามาซีมึงก่อนนะคอมเมนต์ซอยกัน มันเป็นแต่เฮ็ดกินว่าหัวรุ่น เอาได้ให้โตซีมึงนะครับ
เอาให้ตัวที่มึงเนี่ย
บริโภค
ไม่งว่าเดี๋ยวเอาเอาว่าดิ
มันเพียอยู่หรอกเดี๋ยวเพียเพีย
จิ้มน้ำจิ้มน้ำ
เออ
อืมโอ้ยจังหวะตุยน้ำจิ้มให้พี่น้อง
น้ำจิ้มก็ไฟอยู่บนนู้น
แซ่บๆครับ
อืม
เอ้ยวันนี้แม่
เอ เอส เอ็ม อาร์
แกอยากเหนียวจังนะครับพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับเอเอส
แต่ว่าก็แซ่บ
เอ็มอาร์
หลานก็พ่อหลานนะเอาลงไปมันจะว่า
โอ้ครับมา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 ครับ
เป็นไหน
ใส่มาเยี่ยม
นับนับเห็นหลัง
เอา เซียนแว่เซียนแว่นักบอลครับนักบอลมันแพงครับผมโตเต็งครับโตเต็งกองเนี่ยนะโตยิ่งอย่างเดียว
เดี๋ยวเสียแม่เสียมึงด้วย ยกโป้ กันนั่นเลยยกโป้กันว่าแล้วว่าต้องยกโป้
อืมเป็นไงคอมเมนต์คอมเมนต์แซ่บป่ะแซ่บ
แซ่บปะ
แซ่บครับผมอุ้ย
ยกโป้ได้ไหม
เบิ่ง
เอา
เออ
บัตรกัน
ยกโป้
คนไหลแน่คนไหลแน่
เออ เออ
แจ๋ วเออ
โอ้
นี่ครับ
เก่งอยู่ได้ลูกก็ได้
อืมพี่น้อง อบกับปิดสูตรไหมครับพอดีเป๊ะเลย
เออมันแซ่บกว่าอบฟางอีกเด้อมัน
นั่นครับนี่คอมเมนต์มาแซ่บโอ้ฟัง
เนื้อ คือแข็งแท้
ฮะ
แข็งมัน บ่แข็ง
เอา
พอดี
พอดีแล้วมีละมันได้เห็นเนาะได้รสชาติเนาะ
อ่า
มันคือไก่หน้าเขาดิไก่ตลาดซื้อมากพี่น้อง
เดี๋ยวชิมก่อน
เอาตะวันเอาใจบ่ได้ครับตากล้อง <laughs> เอาเอาเอามาเอาตะวันซิมครับพี่น้องไปเป็นยังไง
ครับเดี๋ยวต่อไป
แล้วเอาตะวันให้หมูกินอดใจบ่ได้ครับ เอาเอาเอา เอาแล้วบาดิเอาแล้วบาดิ คุยเข้ามาแง่แก้วล่ะ อืมไม่เออ
เอาเอาเป็นยังไงรสชาติ
เออเอ อ
รสชาติเป็นยังไง
แซ่บแน่นอน
แม่
แซ่บเลย
แซ่บสวยครับพนันมาเอาตอนมา
เข้มบ่
สุดยอด
อุ้ย เอาเอาบันนี้ปิดกล้องปิดกล้องเข้าไป นะครับผมในคลิปนี้ผมมีอย่างหลายนะครับ ในการ อบกระปิดวันนี้แบบลูกทุ่งลูกทุ่งสูตรใหม่ครับผมของทีมงานอบตวันที่หนองปอครับผม กับทีมงานอ่าสกลนครครับผม ผมยังหลายอยู่ดีมีแห้งสุกุสุคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยครับ
สำบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลิปหน้ามียังอีกเดี๋ยวติดตามชมมึงนะครับผมขอบคุณครับ